ชอบเลเก้เลเก้เลเก้ต้องมาที่นี่นะคะ ดูทรงผมคนก่อนนะคะสระผมบ้างหรือเปล่าคะเนี่ย
สาครับ
<laughs> โอ้โหสระยังไงคะกี่วันวันเว้นวัน
ก็สองวันสาครั้งหนึ่ง
สองวัน เราไม่ตัดมากี่ปีแล้วคะพี่
สิบ เก้าปี
โอ้โหแต่ชินแล้วเนาะ
ครับ
อ่ะมาโปรโมทสินค้าของพี่ว่าเราจะเจอกันทุกวันอะไรของอะไรที่ตลาดคลองถมนะคะ
เอ่อ ถ้าเป็นวันจันทร์วันจันทร์ก็จะเป็นที่ถนนคนเดินครับข้าง
วันจันทร์ไปไหนคะ อ๋อวันจันทร์ไปถนนคนเดิน
ข้างอ่าสนามแสดงช้างอะครับ
โอเค
อ่าแล้วก็วัน
วันไหนคะ
อังคารวันจันทร์วันอังคารน่าจะอยู่ที่นั่นนะครับ
วันอ๋ออ่ะแล้วทีนี้เรามาดูก่อนว่า body paint นี่บางคนสนใจแล้วชอบเนาะ
วันพุธก็ถึง ครับผม
อ่าใช้อุปกรณ์อะไรคะขอดูตัวอย่างเลยว่าเด็กๆเด็กๆทำได้ไหม
อ๋อใช้ใช้พู่กัน ทำได้ครับใช้พู่กันครับ
พู่กันเนาะอ่าโอเค
กับสีเพ้น
อ่าไม่ยากแล้วก็ไม่เจ็บไม่อะไรเนาะ
ไม่เจ็บครับ
เริ่มต้นเท่าไหร่คะพี่
เริ่มต้นตั้งแต่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทสมมติสมมติว่าตอนเนี้ยตอนเนี้ย
ก็เป็นดาวดวงเล็กๆครับ
สมมติว่าแพทเลือกแบบนี้เนาะ อย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นก็ประมาณหกสิบบาทใช่
ดึงขึ้นมาอ๋ออันนี้คือหกสิบบาทเนาะ
ครับผม
อ่าแล้วเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทอันไหนคะ
อันนี้จะเป็นรูปดาวดวงเล็กๆครับมาให้เด็กๆได้ทำ
อ๋อ เด็กๆได้ลองทำ
ครับ
นะนี่ก็คือเท่าไหร่คะ
อันไหนครับมัน
นี่แขนตีนทั้งหมดนี้เลยค่ะรอบๆอ๋อ
หกสิบบาทแปดสิบบาทแล้วแต่ลายแล้วแต่ขนาดรูปอะ
โอเค แล้วอยู่ในตัวช่างมีไหม
ไม่มีครับ
โอ้ยเดี๋ยวดูการแต่งตัวพี่แกก่อนนะ ป๊าดคนสุรินทร์หรือเปล่าคะ
คนสงขลาครับ
คนสงกรานต์นี่อ๋อแหล่งใต้เลยนี่ <laughs> อ่ะเรามาโปรโมทเลยว่าคนที่ชอบเลเก้คนสไตล์แบบไหนคะพี่
มันเป็นงานที่ใส่สบายสบายอะครับ
ใส่สบายเนาะ
ได้ทุกแนวเลย
เออได้ทุกแนวค่ะเราขอทราบกางเกงนี้หน่อยค่ะว่าราคาเท่าไหร่คะ
ร้อยเก้าเก้าครับ
ร้อยเก้าเก้า free size ไหม
free size ครับ free size
อ่าแล้วเสื้อเท่าไหร่คะเสื้อ
ร้อยเก้าเก้าเหมือนกันครับ
ร้อยเก้าเก้าเหมือนกันเนาะ
ครับผม
โอเคแล้วกระเป๋าอะคะ
เป๋าก็สองร้อยสามร้อยแล้วแต่
อ่าตอนนี้ถามว่านี่เป็นหน้าหน้าตาใครคะเนี่ย
บ๊อบมาเล่
บ็อกมาเล่โอ้โหเราไม่รู้จักเลยเราไม่ใช่คอเขาเว้ย <laughs> อ่ะนี่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ต่อค่ะนี่คือ
งานถักเชือก
ปิดให้สุดได้ไหมอ่ะเดี๋ยวมันเจอละเมิดลิขสิทธิ์ในคลิปเนี่ยค่ะ ปิดไปสุดเลย
ปิดหมดเลย
อ่าโอเคอ่ะอันนี้ค่ะเป็นอะไรคะ
เป็นงาน
สร้อย
สร้อยข้อเท้าครับ
อ่ะโอเคอุ้ยสร้อยข้อเท้าเหรอ
ครับ
เอาจริงอ่ะไอเราคิดว่า
ถ้าเป็นสร้อยข้อมือ
กำไร เหรอคะเท่าไหร่คะสวยจังเลย
สร้อยข้อ อันนี้แปดสิบบาท
โอเคแล้วนี่คืออะไรคะ
สร้อยข้อมือ
สร้อยข้อมือ เท่าไหร่คะอันนี้
อันนี้หกสิบบาท
หกสิบบาท แล้วนี่คืออะไรคะ
สร้อยคอครับสร้อยคอ
สร้อยคอ ทำจากอะไรคะอันนี้ค่ะ
อันนี้เป็น turquoise ครับ
turquoise โอเคหิน turquoise นะคะอันนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นอ่า โคลอนหรือว่ากัลปังหาแดงครับ
โคลอน กัลปะผากัลปะผาแดง
กัลปังหาแดง
โอ้โหต้องมาจากทะเลใต้แน่นอนเนาะคะแล้วไอ้
ใช่ครับ ตรงนี้ก็เป็นลูกปัด
ราคาเท่าไหร่คะถ้าอย่างเงี้ยถ้าตียกตัวอย่างอันเนี้ย
นี่ก็พันกว่าบาท
พันกว่าบาทต้องชอบจริงๆเนาะ
ครับ
แล้วสีเขียวเนี่ยค่ะสวยมากเลยค่ะพี่
อันนี้ก็จะเป็นลูกปัดโรมันลูกปัดอินโด
ลูกปัดโรมันแล้วก็สีฟ้าเหมือนกัน
turquoise เหมือนกันครับ
turquoise นะคะราคาก็ป้าอันนี้ขายขายอัลบั้มเก่าด้วยเหรอคะ
<laughs> เก็บสะสมเก็บสะสม
เลือก เก็บสะสมสามกัลยาบ่งบอกถึงว่าหนูยังไม่รู้จักเลย เอาคนพี่อายุห้าสิบแล้วกันแล้วกันนะ
ตั้งแต่สมัย พุ่มพวงชุดแรกอะ
ไม่นี่พี่อายุห้าสิบกันแล้วพี่มีอัลบั้มชุดเนี้ย
ไม่เปล่าเราเก็บไว้แบบนั้นแหละ
มันคือใครคะคนเนี้ย
ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
อยากใจคนใจดำอยากเจอของใครวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะยังไม่รู้จักเลยอ่ะ นี่พุ่มพวงชุดแรกเลย ไปตามหามาได้ไงคะเนี่ยสอนรามสมัย ลูกอะไรเนี่ยลูกไม้ของนายหนุ่มสอนรามอืมอ่ะเดี๋ยวเรามาประชาสัมพันธ์ของอันนี้ค่ะเป็น
กระเป๋า
กระเป๋าหนังใช่ไหม
หนังครับผม
ขายยังไงบ้างคะอ่ะช่วยประชาสัมพันธ์ให้เดี๋ยวลงช่อง YouTube ให้เลยค่ะ
ก็ ร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าเก้าแล้ว
ร้อยเก้าเก้าอุ๊กระเป๋าหนังอะไรคะเนี่ยซ้ายซ้ายสุดของบนนะคะ
หกร้อยเจ็ดร้อยกว่าบาทครับ ไม่เป็นหนังจระเข้ครับ
หนังจระเข้อู้ใบเท่าไหร่คะ
อันนั้นก็เจ็ดร้อยกว่าบาท
เจ็ดร้อยกว่าบาทอืมอันนี้เป็นรถเหมือนกับเคลื่อนไหวเคลื่อนที่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
สามารถที่จะเก็บกลับนอนได้เลยระหว่างทางได้เลยเนาะ
ครับ
โอเคแล้วนี่คือเท่าไหร่คะเนี่ยอันนี้
อันนี้อันนี้ก็ประมาณร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบ
เป็น งาน
อืม
ดัดลวดนะครับ
งานดัดลวดเนาะอันแล้วเนี่ยคะเนี่ยที่โชว์โชว์นะเนี่ยเป็นพวงกุญแจปะคะ
อันนี้เป็น พวงกุญแจงานหนัง
โอเคใบอันเท่าไหร่คะพี่
ก็สองร้อยกว่าบาทสามร้อย
สองร้อยกว่าบาทเนาะค่ะอ่ะมาดูต่อไปว่า นี่ค่ะ อันนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
อันนี้ก็
ใช้อะไรคะเนี่ย มันอะไรเป็นอุปกรณ์คะ
ลากไม้ครับผม
รากไม้ว้าวโอเค อันนี้คือแหวนใช่ไหมคะอันนี้จำหน่ายด้วยไหมคะ
แหวนเป็นแหวนเงินจำหน่ายหมดเลยครับ
จำหน่ายหมดเลยเนาะ
แหวนเงิน
โอเคอ่ะ
งานทำมือ handmade เลย
ทีนี้เรามาดูว่าข้างบนเนี้ยค่ะเป็นกระเป๋าหนังเนาะ
ครับ
แล้วมีใบเดียวใบเดียวโล่งไหม
ใบเดียวครับผมเป็นงานมือครับ
เป็นมือ อ่ะพี่หยิบมาหนึ่งยกตัวอย่างให้แพทย์ดูหน่อยค่ะ
ก็จะเป็นเนี่ย
ใบไหนก็ได้ค่ะ
อ่าเนี่ย
อ่ะหยิบเปิดเลยค่ะเปิดให้คนชมเขาดูช่อง YouTube นะคะแพทย์จะลงช่อง YouTube ประชาสัมพันธ์ถ้าสนใจมาซื้อได้เลยค่ะ
เนี่ย เป็นงานตอกลาย
งานตอกลายขอดูข้างในหน่อยค่ะ โอ้ว้าวใบเท่าไหร่คะพี่
เก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยสิบอือหืออ่ะ เดี๋ยวเราใกล้เลเก้แล้วไทยไปดูหมวดเลเก้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างบนนะคะ ลูกปัดคุณค่าอมตะออกช่องอะไรคะเนี่ยสมัยก่อน
อัน อันสมัยก่อนหนังสือมีสุดสุดสัปดาห์สมัยที่ไอสมัยก่อนนะ
อ๋อสมัยก่อนแพรวบอกคะหรือว่าอะไร
สุดสัปดาห์ครับ
อ๋อแพรวนั่นแหละสุดสัปดาห์
ใช่ไหม
เอ่อแพรวแล้วมันสุดสัปดาห์ไงมันออกสุดสัปดาห์
<laughs> ใช่ ครับ
อันนี้คืออะไรคะไฟแช็กเหรอ
ไฟเช็คไฟเช็คครับเป็นงานสะสมครับพวกนี้
ขออนุญาตเปิด เอามาดูก่อนได้ไหมคะ
พวกนี้เป็นงาน
อ๋อสะสมแล้วมาโชว์ประกอบเนาะ
ใช้ได้งานจริงใช้งานจริงได้หมดเลย
แต่ว่าเอามาโชว์แต่ไม่ได้ขาย
ไม่ขายครับ
อ๋อขายด้วย
คือเป็นงานสะสมที่ว่า
อ่ะพี่ลองทดสอบดูสิทดสอบหน่อยสิ
คนที่ชอบสายนี้ครับ ต้องใส่น้ำมันก่อนนะตัวนี้
อ๋อใส่มันเบนซิน
ใส่น้ำมันไอ้ ลอนสันครับ
อ๋อเออใช่ไอไอที่เกาะกระป๋องเหลืองๆใช่ไหม
ตัวนี้ ใช่กระป๋องเหลือง
อ่ะโอเคยังทันอยู่ค่ะยังทันอยู่แสดงว่าเราไว้ใกล้คัน
ๆเติมใส่น้ำมันจากเนี้ย
โอเค อ่ะมามามานะคะขออนุญาตมาข้างล่างค่ะสวยมากเลยหินหินนี้แล้วเนาะ
ครับ เป็นจะเป็นลูกปัดครับ
อันนี้ลูกปัดเนาะ
ครับ
อ่าโอเค นี่นะคะอ่ะขออนุญาตว่าเลเก้ต้องมีหมวกใช่ไหม
ครับงานถักมือครับ
งานถักมืออ่า
น้องแถวบ้านถัก
พี่พี่เป็นคนใต้เนาะ
ครับ
ต้องรับมาจากแถวคนใต้ไหม
น้องๆน้องๆที่บ้าน
น้องๆที่บ้านเนาะใบเท่าไหร่คะต้อง
นี่
ค่ะ
สองร้อยแปดสิบครับ
ไหนคะสีไหนคะ
ทั้งหมดเลยครับงาน
อ๋อสองร้อยแปดสิบหมดเลยเนาะ
ครับเป็นหมวกไหมพรมครับตัวนี้
นี่เลย หมวกไหมพรมอ่ะ แล้วพี่ทำทรงผมนี้หนูอยากถามว่าพี่จะใส่หมวกอะไรคะเนี่ย
อ๋อนี่คงจะไม่ใส่ไม่ได้แล้วมั้ง
<laughs> อ่ะขอดูไอ้นี่ค่ะเสื้อเลเก้หน่อยค่ะ เรเก้ตัวเท่าไหร่คะ
ร้อยเก้าเก้า
อ่าร้อยเก้าเก้าเนาะ อ่ะทีนี้เรเก้ทำไมมันต้องมีย่ามพี่อ่ะขอดูหยิบย่ามมาหน่อยค่ะ อ่ะหยิบย่ามมานะคะเดี๋ยวจะดังนะคะหลังจากลงช่องนะคะเนี่ย
ก็พวกนี้ก็เอาไว้ใช้งานปกติ
อืมใบเท่าไหร่คะ
อันนี้สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบเนาะอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะคะแล้วเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรติดต่อว่าพี่จะไปขายตรงไหนเคลื่อนไหวเดี๋ยวหนูให้ประชาสัมพันธ์หมดเลยเนาะ
ครับ ครับ
เพื่อช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะคะช่องนี้เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทช่อง YouTube ไปกดติดตามนะคะ อ่าเราจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจและคอเรเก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  <laughs> อ่ะบอกเบอร์โทรแล้วก็การขายว่าทุกวันที่เท่าไหร่ที่ไหนคะ
อ่า
อันดับแรก
จันทร์อังคารก็อยู่ถนนคนเดินครับ
จันทร์อังคารถนนคนเดินตั้งแต่หกโมงถึงสี่ทุ่ม
ก็ ครับ
อ่าแล้วหลังจากนั้น
แล้ววันพุธ วันพุธก็
วันพุธมาที่นี่ก็คือพุธและเสาร์
วันพุธ ครับ
แล้วอาทิตย์ด้วย
ครับผม
ก็คือตำแหน่งโซนนี้เนาะ
โซนนี้นะครับ
อ่านี่ค่ะพี่ก็อยู่ตรงแถวนี้นะคะ นี่เลยค่ะอ่าตรงนี้นะคะนี่เลย อ่านี่นะคะอ่าโอเค อ่ะสนใจถ้าไม่มีเวลาสนใจติดต่อเบอร์โทรอะไร
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เจ็ดเจ็ดหก
เจ็ดเจ็ดหก
เจ็ดห้าสองสี่ครับ
เจ็ดห้าสองสี่พี่อะไร
ครับ พี่ต้อยครับต้อย
พี่ต้อย
ครับผม
แหล่งเป็นภาษาใต้เชิญชวนคนมาซื้อของหน่อยเลยแหล่งใต้หน่อย
ก็
สวัสดี
สวัสดีครับก็มาชมได้กับสายงานเล็กกี้สายสายเขียว
ค่ะ ค่ะ อ่าแค่นั้นเนาะขอบคุณนะคะอ่ะให้ดูนะคะติดปิดท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะลงช่องให้วันนี้นะคะ
แค่นั้นครับ
โอเคนะคะขอบคุณนะคะบ๊ายบาย